แล้วทำไมเขารู้จักเก่ง
ก็เพราะเก่งไง เขาเลยรู้จักจริงๆคำว่าเก่งเนี่ยมันไม่มีเพดานครับมันไปได้เรื่อยๆ
ตบตรงไหน แล้วเวลาพี่รับงานนอก พี่ ทำไงเขาเรียกอะไร
ตบไหล่นะตบไหล่
อ๋องานตบหลังเอ้ยพี่ทำงานบ่อยๆ
ใช่ครับ ก้องช่วยงานพี่หน่อยได้พี่
อ๋อ
ผมกำเบรกหน้าหนักหนักมาก หนักถึงขั้นที่ว่ารถตีกลับมาเลย
แล้วไปอีกรอบนึง
ใช่ครับ
พี่ก็ต้องไหลไปอีกรอบนึงเหรอ
ไหลครับ
ไหลไปเลยหมายถึง
เลือดไหลเต็มหน้าเลยตอนนั้น
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไอเฮียทอครับอยู่กับผมก้องวันนี้ เราจะพาทุกคน มารู้จักกับบุคคลอีกหนึ่งคนครับพาเขาลงมาจากเบาะแล้วมานั่งคุยกันและเรื่องราวของเขา การเดินทางของเขาจะเป็นยังไง เราไปฟังเขาดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ลองแนะนำตัวให้ผมรู้จักหน่อย
ก็ถ้าจะให้พี่แนะนำตัวก็ มันมีหลายแบบมันจะมีทั้งแบบ ทำมือเป็นขวด
อื ม
ทำมือขวด
ขวดนี่คือ
โออิชิ
อ๋อ
หรือจะเป็นตัวแบบกระบอกไม้ไผ่อันนี้ก็ดีถ้าจะให้เลือกก็มันก็จะไล่แบบระดับ basic ก็ตัวแบบขวดโออิชิอันนี้คือ basic เลย นะฮะแล้วก็ขวดที่เป็นอะไรที่เป็นแบบบ้องไม้ไผ่เนี่ยอันนี้จะแบบออร์แกนิกหน่อยธรรมชาติ
โอ้ ตัวไม้ไผ่นี่ก็หวานเลยสิครับ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ผมขอจริงจังเลยว่ะครับผมขอแบบจริงๆเวลาพี่ไปทำงานหรือว่าหลายๆคนที่รู้จักพี่ พี่ใช้ชื่อว่าอะไรมั่ง
ก็หลายคนจะเรียกพี่ว่าเก่ง
แล้วเก่ง
เก่งหลายอย่างเลย
แล้วทำไม เขารู้จักเก่ง
ก็เพราะเก่งไง เขาเลยรู้จัก
อ๋อเก่งไปเลยอย่างเงี้ย
เก่งไปเลย
เก่งไปอีก
เก่งยิ่งกว่า
ก็เก่งเนาะ
เก่งครับ
เก่งมากๆแหละ
มากเก่งเก่งคนเดียวจริงๆคำว่าเก่งเนี่ยมันไม่มีเพดานครับมันไปได้เรื่อยๆ
ก็ ตบตรงไหน เมื่อกี้เราน่าจะหลุดกันไปเยอะผมขอเข้าคำถาม ดีกว่าเก่งตลอดเนี่ยได้มาไงตลอนในที่นี้กลางวัน หรือ ตลอนตลอดไปหรือว่าตลอนยังไง
จริงๆแล้วคำว่าตลอดเนี่ยมันเพี้ยนครับจริงๆแล้วเมื่อก่อนผมเก่งตลอดเก่งตลอดตลอดตลอดแล้วพอหลังๆเขาเนี่ยมันคนมันเรียกเพี้ยนว่ามันเก่งตลอด
มาสู่คำถามถัดไปดีกว่าผมเองผมมันโคตรอยากรู้เลยว่า ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ผมก็ทำหลายอย่างมากเลยครับมีพนักงานประจำ
ประจำนี่คือประจำปีหรือประจำวันหรือประจำเดือน
น่าจะเป็นประจำเดือนครับ
ออกมาทุกเดือนเนาะ
มาทุกเดือนครับ
มาทุกเดือนก็เหมือนกับ
ใช่ครับ
ผู้หญิง
ใช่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 ก็เป็นประจำเดือนบางทีก็ต้องซื้อผ้าอนามัยบ้าง
อ๋อ เราต้องไปซื้อให้เขาหรือเราต้องซื้อเองอะไร
ซื้อเองครับซื้อเองเพราะปกติก็ซื้อบ่อยอยู่แล้วผมเชื่อว่า คุณก้องก็ต้องเคยบ้างแหละ
ผมแม่งเป็นคนขี้สงสัยไว้พี่ พี่เก่งทำงานอะไรเอาจริงๆเราไม่รู้จริงๆ
ก็ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะที่นั่งอยู่ก็คือ เนี่ย ที่ทำงานผม
อ๋อที่เราถ่ายทำกันอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็ จะเป็นพวกเครื่องมือช่างโซนิกโควาอะไรพวกนี้ครับพวกนี้เป็นแบรนด์ที่บริษัทนำเข้ามาผมไม่ได้ทำเอง
บริษัทที่พี่ทำงานอยู่อ๋อทำงานประจำแหละ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ทำงานประจำผมก็ดูในส่วนของพวก
ทำงานประจำ
artwork พวกถ่ายภาพพวกวิดีโออะไรพวกนี้ครับอันนี้คือ
อ๋อ อืม อืมอืม
งานประจำครับ
ทำไมพี่ถึง มีเวลาว่าง
มีตลอดครับถ้าใครจ้างผมก็มีตลอด
แล้วเวลาพี่รับงานนอก พี่ ทำไง
ก็รับครับก็มีใครจ้างผมก็ไป
และงานนอกที่พี่รับอ่ะ
ครับผม
มันมีอะไรบ้าง
ก็งานนอกที่ผมรับมันก็มีภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว แบบขยับได้อะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเกิดอยู่นิ่งมันจะไม่ได้ภาพเคลื่อนไหวตอนนี้เรากำลังเคลื่อนไหวอยู่อันนี้เรียกภาพเคลื่อนไหว
อ๋อ รับงานนอกอ่ะเอาจริงๆแล้วพี่ก็ไม่รับเองนี่ได้ยินมาว่าพี่ไปหลอกเด็ก ที่เขาเพิ่งทำงานพี่ก็เลยแบบ งานนี้พี่ อันนี้เขาเรียกผมขอโทษนะ
ครับ
ปัดก่อนปัดก่อนตบ
ตั้งแคร์ครับ
ไม่คือ งาน
อ๋อ
อ๋อเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไร
ตบไหล่นะตบไหล่
อ๋องานตบหลังเอ้ยพี่ทำงานบ่อย
ใช่ครับ ก็มีบ้างครับ ก็มีบ้างเพราะว่ามัน
ๆอ๋อ
ตรงนั้นมันคือ กำไรของเรา
อุ้ย
ใช่ครับอันนี้คือกำไรของเรา อย่างเนี้ยสมมุติว่า กล้องช่วยงานพี่หน่อยได้พี่
อ๋อ ผมหรือเป็นพี่หรือเป็นใครๆหลายคนนะถ้าเป็นงานอย่างเงี้ย
ได้ครับ รู้กัน
รู้กัน
ใช่ครับ
เขาตบแค่นี้เนาะ
ตบแค่นี้นะพออย่าตบแรง
แล้วถ้ายังตบไหล่ไม่ได้พี่
ก็ยังตบไหล่ไม่ได้ใช่ไหมครับถ้ายังไม่ไปเนี่ยก็มีตบหัวบ้าง
คำถามถัดมาดีกว่า พี่เก่งเนาะ
ครับ
เรารู้จักกันละ ผมเจอเพจหนึ่งมันเป็นชื่อเพจอะไรนะ
ก็ อีเวนต์โมโตครับ
มันเป็น เพจอะไรอ่ะผม
จริงๆแล้วก็เป็นเพจที่พี่ทำขึ้นมาเองทำมาเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อ อยากเป็นสื่อ เปิดไปรับงานครับว่าให้รู้ว่าผมถ่ายรูปได้นะผมมีทำวิดีโอได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำมานานยังอ่ะ
ก็ประมาณ2 เดือนแล้วครับเพิ่งทำ2 เดือนทำเดือนเว้นเดือนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ พี่ จริงจังมากเลยอ่ะ
พี่นมเบลอ
อุ้ย
เฮียใหญ่สัตว์เอาถ่ายอยู่ลืม
โอ้ ใหญ่จริง
เรารู้จักกันละ เอาจริงๆอ่ะพี่กับผมรู้จักกันมานาน
ครับ
แต่เราแค่เดินเฉียดๆกันเราไม่รู้จัก โดยตรงนะผมมารู้จักกับพี่โดยการที่ผ่านพี่เล่พี่เป็นทำสื่อแล้วมาเจอเนี่ยเขามาแนะนำหลังๆเรามารู้จักกันโดยการที่ว่าจริงๆแล้วพี่เก่งเคยเล่นสตัน
ครับ ต้องพูดว่ามีประสบการณ์บ้างดีกว่าครับก็ผมเทพ stoppie ทุกครั้ง
ที่
เลยทุกครั้ง
เลย
ใช่ครับ
เส้น
เลยจุดเบรกครับ ผมกำเบรกหน้าหนักหนักมาก หนักถึงขั้นที่ว่ารถตีกลับมาเลย
ถ้าไปอีกรอบนึง
ใช่ครับ
พี่ก็ต้องไหลไปอีกรอบนึงเหรอ
ไหลครับ
ไหลไปเลยหมายถึง
เลือดไหลเต็มหน้าเลยครับตอนนั้น
ไม่ได้ล้อไหล
ไม่ใช่ล้อไหลครับ
อ๋อเลือดไหลอ๋อเลือดไหล
เลือดไหลครับ
ผมอยากจะถามจริงๆในการที่ว่า ไอ้คนเนี้ย มัน คือพี่ใช่ไหม
จริงๆแล้ว คนนี้เขาเป็นญาติห่างๆของผม
อ๋อ
ถ้าดูดีๆนะครับ
ถ้าเทียบกันพี่กับเขานี่
ตอนนี้จะเห็นว่าสีมันจะ
จางๆ
จางๆไปหน่อย
จาง
จริงๆอันนี้ก็เป็นญาติห่างผมยายชา เป็นญาติห่างๆดีกว่าครับญาติห่าง
ๆฝั่งแม่หรือฝั่งพ่อ
ๆน่าจะฝั่งซ้ายครับ
ฝั่งซ้ายเนาะฝั่งซ้ายพี่ถนัดซ้าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยเป็นฝั่งซ้ายเนาะ
ใช่ครับผม
ผมเห็นผลงานพี่อะเรา พี่บินโดรนได้เก่งมาก
ใช่ครับ
พี่ผมมีโดรนให้พี่ตัวหนึ่ง
อ่ะโอ้โห ตัวนี้เป็น Mavic Mini
ฮะ
ก็เป็นโดรนตัวเล็กนะครับใช้โดรน
ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะพี่
เพิ่งซื้อมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
เวลาใช้งานนะครับโดรนหันกล้องก่อนหันกล้องหันกล้องให้ตรงดูนะเวลาใช้
ครับ ฮะ อ๋อ แล้ว รีโมทอะพี่
โอ้ยรีโมทไม่ต้อง
ก็วันนี้ ผมขอบคุณพี่เก่งตอนรับมากเลยครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณจริงๆที่มานั่งคุยกันมีสาระ ดีๆ ดี
ไม่มี
มี
ไม่มี
บ้างแหละบางคนบางครั้งอาจจะไม่ต้องดูความจริงไม่ต้องดูอะไร ความเป็นตัวตนความเป็นอินฟูของยายชา
ไม่มี ก็ขอบคุณสถานที่นะครับตอยงสูงหรือว่าตังจรสันนะครับบริษัทสำหรับ ที่ในออฟฟิศของผมที่เป็นที่ถ่ายทำนะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ พี่ก้อง Dirty Sanchez นะครับแล้วเจอกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ ก็ขอบคุณครับเรื่องเราไม่มีสาระไม่ดีในรายการไอเฮียทอล์กฝากช่องไอเฮียทอล์กครับผมก้อง Dirty Sanchez เป็นพิธีกรดำเนินรายการกดฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดทุกอย่างที่อะไรที่จะกดได้ผมขอเลยถ้ารักกันติดตามกันไว้เจอกันคลิปหน้าเราไม่รู้ว่าจะเอาใครมาดู จะเอาใครมาพูดจะเอาใครมาถ่ายทอด แต่เราจะล้วงทุกคนมาให้ทุกคนได้เจอกัน